แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดบันทึกของในตัวคลิปวิดีโอ TikTok กันเนาะอ่ะแล้วขั้นตอนก็จะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวให้ไปทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยเราได้กดเข้ามาที่ Google กันแบบนี้นะครับผมแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า KMM ขีดแบบนี้ครับผมเราพิมพ์ค้นหาตามกันมา อ่ะแล้วก็ได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้เราจะเจอเป็นเว็บไซต์นี้นะครับผมก็ให้เราได้กดเข้าไปกันได้นะครับผมกับที่ในเว็บไซต์ อ่ะแล้วก็พอได้กดเข้ามากันแล้วที่ในเว็บไซต์ผมในเว็บไซต์เขาก็จะมีให้กดลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันเนาะสำหรับใครที่ได้เข้ามากันแล้วนะผมและไม่มีสมาชิกก็ให้ได้สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกการที่ตรงด้านนี้กันไปได้ครับผมให้เราได้กดสมัครกันไป อ่ะแล้วก็พอได้กดสมัครสมาชิกกันมาผมในหน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลอะไรแบบนี้ครับผมแล้วก็มาติ๊กที่ในส่วนตรงด้านล่างนี้ผมเพื่อเป็นการยืนยันแล้วก็กดสมัครไปผมเป็นตัวนี้ง่ายๆก็จะเป็นการสมัครกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยนะผมในส่วนตรงด้านนี้ หรือสำหรับใครที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วนะผมและอยากที่จะลงชื่อเข้าใช้งานนะผมก็ให้ได้มากดลงชื่อเข้าใช้งานที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยนะผมแล้วกดลงชื่อเข้าใช้งานกันไป อ่ะและพอได้กดลงชื่อใช้งานกันมาแล้วนะผมหรือว่าได้สมัครสมาชิกกันมาแล้วนะผมในส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมก็ได้มีหมวดหมู่บริการให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินในส่วนตรงนี้นะผมให้กับเราได้สามารถที่จะมาทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันไปได้เนาะหรือสำหรับใครผมจะได้เข้ามากันแล้วและไม่มียอดเงินที่จะทำการผมหรือว่ายอดเงินอาจจะไม่พอก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนของด้านนี้กันได้ครับในคำว่าบริการในคำว่าเติมเงินนะครับผม อ่ะได้กดเข้ามากันแล้วที่เติมเงินครับผมหน้าตาของการเติมเงินเขาจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาเติมเงินกันได้นะครับผมแล้วก็ยังสามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยผมเผื่อใครที่เข้ามากันแล้วแล้วสะดวกช่องทางไหนผมในการเติมเงิน5ช่องทางนี้นะครับผมก็สามารถที่จะเลือกเพื่อทำการเติมเงินกันได้เลยผมตามที่เราสะดวกกันเนาะอ่ะก็ตามแบบนี้กันไปเลยสำหรับในช่องทางของการเติมเงิน อ่ะหรือว่าใครนะครับผมที่ได้เติมเงินกันไปได้แล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่ในตัวของเว็บไซต์นะผมก็ให้สามารถที่จะกดกลับมาในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันได้เลย อ่ะแล้วก็พอได้กดกลับมากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์ครับผมทีนี้เราก็มาเริ่มหมวดหมู่บริการและการทำการกันเนาะเอาก่อนอื่นเลยผมเลือกแพลตฟอร์ม TikTok กันไปครับผมมาแล้วเราก็มาเลือกหมวดหมู่กันเนาะ ครับผมวันนี้เราจะทำการเป็นการเพิ่มยอดบันทึกของคลิป TikTok นะผมก็ให้เลือกตามผมมาเลยเนาะก่อนอื่นเลยเลือกบริการแนะนำของ TikTok นะผมพอเลือกบริการแนะนำกันไปได้คราวนี้ก็เลือกบริการนะผมแล้วบริการนะผมเขาจะมีเพิ่มบันทึกอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ให้ได้กดกันไปอ่ะแล้วเลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการแบบนี้ทีนี้ก็เราได้กดกลับมาที่คลิป TikTok ของเราเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์นะผมง่ายๆแค่นี้เนาะ อ่ะได้ลิงก์คลิป TikTok แล้วกันมาแล้วผมทีนี้ให้ลิงก์มาวางแล้วพอได้วางลิงก์กันได้แล้วแบบนี้ก็ให้ใส่จำนวนนะผมที่เราต้องการจะเพิ่มไปได้เลยอ่ะแล้วก็ได้ใส่ทางลิงก์ก็จำนวนได้แล้วแบบนี้นะผมทีนี้ก็ได้กดสั่งซื้อกันไปได้เลย แล้วก็พอได้สั่งซื้อกันไปแล้วแบบนี้นะผมคำสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้นะผมให้เราได้สามารถที่จะดูกันได้เนาะหรือว่ายังสามารถที่จะเช็ครายละเอียดสถานะของออเดอร์กันได้ด้วยนะผมเพียงแค่กดเข้าไปที่คำว่าที่คลิกตรงนี้ผมหรือว่าจะกดเข้ามาดูที่ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้กันก็ได้เนาะอ่ะเขาจะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยนะผมให้กับเราสามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อมาดูในสถานะออเดอร์ที่เราทำการสั่งซื้อกันไปได้เนาะนี่เลยนะผมอย่างเมื่อกี้ทำการเพิ่มบันทึกไปแล้วผมก็แจ้งบอกสถานะรายละเอียดมานะผมว่าเราดำเนินการนะผมในส่วนประวัติการสั่งซื้อเนาะหากว่าใครอยากจะดูรายละเอียดหลังจากการสั่งซื้อไปก็เข้ามาดูกันได้เลย หรือสำหรับใครที่ลองซื้อกันไปแล้วนะผมและอยากที่จะดูนะผมในส่วนของบริการอื่นๆหรือว่าดูอะไรเป็นการเพิ่มเติมในตัวของการใช้งานของเว็บไซต์ผมก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันได้ที่เขาบริการนะครับผมหน้าต่างตรงนี้เขาจะเป็นหน้าต่างที่รวบรวมหมวดหมู่บริการเอาไว้นะผมทั้งหมดของในเว็บไซต์ให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาดูกันได้เนาะเกิดมีใครสนใจหรืออยากที่จะดูอะไรยังไงผมก็เข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลยผมก็ง่ายๆแค่ตรงนี้เองเนาะหรือว่าผมในตอนนี้โปรโมชันของเว็บไซต์ผมเขามีโปรโมชันให้ทดลองใช้งานฟรีด้วยเนาะเผื่อใครที่ดูผมแล้วผมเกิดสนใจผมก็สามารถที่จะเข้ามาดูนะผมในส่วนของเว็บไซต์ตรงนี้กันได้เลยเนาะ หรือว่าสำหรับใครผมในตอนนี้เราที่จะใช้งานไปแล้วผมในตัวของเว็บไซต์เนาะเกิดมีปัญหาและขัดข้องหรือว่ายังไงนะผมในการใช้งานของตัวเว็บไซต์ผมก็ให้สามารถนะครับผมที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้นะครับผมแล้วเขาก็จะมีผมหัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ผมเราได้สามารถที่จะกดคลิกเข้าไปเนาะ แล้วเขาจะขึ้นช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้ผมในการแก้ปัญหาหรือสอบถามปัญหาแอดมินผม2ช่องทางแบบนี้สำหรับใครผมที่เกิดมีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไงผมก็ให้เข้าตามมาที่ตรงนี้แล้วก็มาเลือกช่องทางเพื่อไปติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินหรือแจ้งสอบถามปัญหาแอดมินกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะ หรือในส่วนตรงด้านนี้สำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำการอะไรต่างๆไปแล้วผมไม่ได้มีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไงเลยได้ใช้งานกันไปแล้วนะผมเกิดสนใจอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามดูเนาะเราสามารถที่จะแนะนำให้คนรู้จักเราเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามเราได้ง่ายๆเพียงแค่เราได้กดเข้ามาที่ตรงนี้ที่คำว่าแนะนำเพื่อนนะผมให้กดเข้ามาและได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะผมว่าได้เข้ามากันแล้วหน้าต่างเขาได้เป็นอย่างนี้ผมเราได้กดเข้ามากันเนาะแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้แล้วผมไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักนะผมแล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักนะผมให้เขาได้เข้ามาในที่เว็บไซต์เนาะเท่านี้ง่ายๆนะผมก็ได้เป็นการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเมื่อใครมีเพื่อนมีคนรู้จักแล้วอยากจะแนะนำนะผมก็ให้เขาเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลยผมเพื่อมาแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเนาะ หรือสำหรับใครในส่วนตรงด้านนี้ผมได้ใช้งานกันไปแล้วนะครับผมแล้วอยากที่จะเช็คยอดแล้วนะผมในส่วนของคลิปวิดีโอว่าเป็นไงบ้างแล้วเดี๋ยวเราก็จะลองกลับมาดูกันได้ผมว่าเป็นไงเนาะก็คือยอดบันทึกของตรงนี้ผมเดี๋ยวผมจะลองนี้หน้าจอเช็คดูเนาะ ของเดิมมีอยู่ที่5นะครับผมลองดูหน้าจอดู ยอดก็ยังไม่ขึ้นแบบนี้เลยนะผมเราก็ไม่ต้องจะรอกันไปเนาะก็อย่างที่ดูกันไปครับผมในสถานะของรายละเอียดออเดอร์เขาก็แจ้งบอกแล้วผมแล้วว่าเราดำเนินการอยู่เนาะเราก็รอกันไปก่อนสักครู่นะผมไม่ต้องไปใจร้อนเนาะ หรือว่าในส่วนตรงด้านนี้สำหรับใครผมได้ทำการสั่งซื้อกันไปหรือว่าอะไรกันไปแล้วผมแล้วก็รอกันอยู่แบบนี้ผมก็ รอกันไปก่อนนะผมไม่ต้องไปใจร้อนนะผมเดี๋ยวให้รอจนขึ้นเนาะผมก็จะรอเหมือนกันนะผมแต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของคนดูนะผมเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่ผมนั่งรอจนยอดขึ้นเยอะเลยแล้วผมเดี๋ยวว่าขึ้นเสร็จเลยแล้วกันเนาะเมื่อกี้ก็พูดอะไรงงๆไปผมเดี๋ยวก็ทำท่านผู้ชมงงไปเปล่าๆเดี๋ยวผมตัดภาพให้ดีกว่าเนาะ เอาละผมเรากลับกันมาจากเมื่อกี้นะผมได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่นะครับผมตอนนี้ยอดบันทึกของในคลิป TikTok นะผมเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมากันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะอาจจะเพิ่มขึ้นมาจนเสร็จเป็นแบบนี้แล้วนะผมแล้วแถมวิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้ด้วยนะครับผมแล้วขั้นตอนในการทำนะผมง่ายๆแค่นี้แล้วผมหากว่าใครได้ดูผมไปแล้วผมก็สนใจอยากจะเข้ามาทดลองใช้งานตามดูหรือว่าจะเข้ามาทำตามอะไรยังไงดูผมก็ให้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยผมกับในตัวของเว็บไซต์เนาะหรือว่าสำหรับใครผมที่ได้เข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำการอะไรต่างๆไปแล้วเนาะเกิดมีปัญหาหรือขัดข้องก็ยังให้สามารถที่จะไปแจ้งปัญหาแอดมินของในการติดต่อแอดมินที่ผมได้สอนกันไปได้นะครับผมหรือว่าสำหรับในส่วนตรงหน้านี้สำหรับใครผมที่ได้ใช้งานกันไปแล้วอยากที่จะใช้งานเว็บไซต์กันแบบง่ายๆก็ให้สามารถที่จะมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของในตัวเว็บไซต์กันได้ผมบนในเว็บไซต์เขาก็มีเป็นแอปพลิเคชันเราได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพื่อได้ใช้งานกันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะ อ่ะแล้วก็ในส่วนคลิปวิดีโอในวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วด้วยเนาะหากว่าวันนี้พูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปต้องขออภัยกันด้วยเนาะหรือสำหรับใครที่ดูกันไปแล้วนะผมไม่ได้เห็นว่าพลาดอะไรแล้วดูจนถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอบคุณที่ได้รับชมเนาะอ่ะก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ